อ
มีพันกว่าบาทครับ
ชุดเกราะ
แปดพันเก้าสามพันกว่าบาท
ในเสื้อ
ครับแล้วแต่ความดี ถ้าเอาดีเลยก็สามพันกว่าบาท
ไม่มีดีๆมากเลยเหรออ๋อโอเค ชื่อฟาร์มครับก็เป็น Silent Farm กูไม่รู้ เฮ้ย เออ นี่เป็น หลานที่แบบคนสำคัญที่สุดของฉัน ฉันอยากให้อะไรวะเนี่ย แปลไม่ออก Holy fuck ฮะ มันเด้งเข้ามือ ไม่ไม่อย่าเปิดไปตอนนี้ แล้วก็อะไรต่อก็ไม่รู้ โปรดฟังใกล้ๆ เออไม่ไหวแล้ว กูจะคลิปตรงไหนวะเนี่ย เออสคริปต์แม่งไอ้สัส โอ้โหมาซะอย่างกระดักบอลโอเค อ๋อ สคริปต์ ตอนนี้ยังไม่มีคนรีบไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันโอเค saving ก่อนอื่นเราก็จะมาลองเรียนรู้วิธีการเล่นของมันก่อนเลยนะครับ ถ้า เอฟ พี เอส ผมกระตุกหรือเกิดอะไรขึ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าเขามีสอนเล่นนะครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ่ะ อ๋อใช้เมาส์เลื่อนเอา อ๋อตรงนี้สามารถเลือกเอาของได้โอเค อ๋อ โอเคผมไปดีกว่า เขาว่ากันว่า โจนาธาน อ๋อ เขาว่ากันว่าเกมนี้ อ๋อตรงนี้สามารถขุดได้ ผมจะขุดเท่าที่จำเป็นก็พอแล้วกัน อ่า แล้วเราก็จะขุดแปลงกันเลย แนะนำให้ขุดเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกลางอย่าขุด แล้วเราก็จะหว่านเมล็ด อ่า เกมนี้เป็นเกมที่ผมเพิ่งซื้อมาเล่นใหม่ๆเลย รับรองความสนุกครับ นะดอกบัว แล้วมาชิปทุรันยังไงวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้สามารถขายของได้ อ่า โอเค เราก็จะขายอย่างนี้ไปก่อน หาเงินในวันแรกไปนะครับ มาเริ่มผจญภัยเลย อ่า ไปทางซ้ายก็จะ มีคล้ายๆสวนอะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้ตัดได้หรือเปล่านะ ตัดได้ด้วยเว้ย ว้า โอเค เราก็จะตัดต้นไม้กันเลยนะครับ ไปหาเพื่อนบ้านได้แล้วเนี่ย โอเค ไป โอเค เราก็ต้อง ทำทางไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัด ตัด แม่งตัดได้ด้วยเว้ย ตัดแบบเฉียงๆ สัตว์ ผมรู้สึกว่าซับน่าจะขายได้อยู่นะ อ๋อ ได้บูทไว้เฮ้ย ไปหาผู้คนกัน ตอนเดินเราก็จะไปทำความรู้จัก เนอะ เขาไม่ได้ด้วย มาปะปะงั้นไม่งอ รู้สึกว่าแถวนี้ต้องมีบ้านคนนะครับ อ่าเดาไว้ไม่มีผิด สวัสดีเพื่อน อ๋อคลิกขวาเพื่อการพูดนะครับ ไม่มี อืม โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะกลับ ตัดไม่ได้นะครับเป็นหมู่บ้านของ เอ บี ซี เราสามารถตัดไม้ได้ซึ่งกำลังเกียนอยู่ อ่ามันล็อก อ่างั้นเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่หนึ่งนะครับ บ้านเขาไม่ได้ โจได ฮะ คุณนึกว่าเจได มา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 เราก็จะ ไม่ขายอะ มาเนี่ย ผมว่าเราเทเท่าไหร่มากไปละปะกลับฟาร์ม ไม่ต้องนึกอะไรให้มาก หาไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเจอโรลีเว้ย แดด โรลีเฮียแล้ว อ๋อตรงนี้ตกปลาโอเคครับ ตัวอีมันคืออะไรเนี่ย อ๋อ energy อ๋อ ก็คือเวลาหิวก็ต้องกินนะครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย เล่นอ่ะวันแรกก็หลงทางไปไม่ถูกแล้ว จะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย Energy อ่าเจอทางกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา live stream กันต่อ part หน้าเลยแล้วกัน ไม่ใช่ part หน้าหรอกเดี๋ยวผมไปลง mod แป๊บหนึ่ง โอเคได้มาเพิ่มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาท วันที่สอง save เรียบร้อย โอเคสักครู่นะครับ เคครับ เมื่อกี้ไปลงแมปมาแป๊บหนึ่ง อืม ไม่มีเบาเสียงเลยเหรอ เลือกค้าง โอเค เอาค้างยาวเลยวะ เฮ้ย เป็นไรวะ